ดูดวงท่านที่เกิดราศีตุลระหว่างวันที่ เจ็ด ถึงวันที่ สิบห้า เดือนมีนาคม สองห้าหกหก ระหว่างวันที่ เจ็ด ถึง เก้า คุณต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องคำพูดคำจาของคุณนะคะ รวมถึงเรื่องสุขภาพด้วย หรือต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องลูกน้องบริวารอาจจะสร้างปัญหาให้กับคุณได้ง่ายค่ะ รวมถึงงานใหม่ๆที่ยังไม่ค่อยเข้าที่เข้าทาง หรือมีปัญหาเยอะนั่นเอง วันที่ สิบถึงสิบสอง คุณจะมีความสบายใจและสุขใจมากขึ้น แต่ก็ยังมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องรายจ่ายนะคะ รายจ่ายค่อนข้างเยอะมากเลยทีเดียว ระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบห้า บางท่านก็มีโอกาสที่ต้องเดินทางไกล แต่ก็ขอให้ใช้รถใช้ถนนด้วยความระมัดระวังนะคะ หรือบางท่านมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องการต้องใช้จ่ายเงินทองไปหมดไปกับเกี่ยวกับเรื่องรถ ไม่ว่าจะเป็นการซ่อมรถหรือว่าเป็นรายจ่ายต่างๆ ก็ให้จัดการให้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่ามีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องการเสียเงินไปเพราะรถหรือการเดินทางนั่นเอง ด้านสุขภาพช่วงนี้คุณอาจจะพักผ่อนน้อย หรือผิวพรรณไม่ค่อยจะสวยไม่ค่อยสดใสค่ะด้านความรักท่านใดที่มีครอบครัวแล้ว ช่วงนี้ความรักของคุณอาจจะพูดจากันน้อยลง หรือไม่ค่อยจะมีความสุขใจสักเท่าไหร่นะคะ รวมถึงคู่ของคุณอาจจะต้องห่างไกลกัน หรือจะจากกันด้วยการทำงานก็ได้ค่ะสำหรับท่านที่เป็นโสดนะคะ ช่วงนี้ได้พบเจอคนที่ถูกใจ แต่ต้องดูให้ดีนะคะ ว่าเขามีเจ้าของหรือเปล่านะคะสำหรับท่านที่ทำงานประจำช่วงนี้งานของคุณจะยุ่งและเหนื่อยมากสำหรับท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวคุณจะวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องลูกน้องบริวารนะคะ อาจจะสร้างความยุ่งยากลำบากใจ หรือทำให้คุณรู้สึกไม่ค่อยสบายใจ หรือท่านใดที่มีลูกก็จะลำบากใจเรื่องลูกด้วยเช่นกันค่ะดูดวงท่านที่เกิดราศีพิจิก ระหว่างวันที่ เจ็ด ถึงวันที่ สิบห้า เดือนมีนาคม สองห้าหกหก เป็นช่วงวันที่คุณจะมีความเหน็ดเหนื่อย แต่ก็ประสบความสำเร็จได้ดีนะคะ ไม่ว่าคุณตั้งใจที่จะทำอะไร และอาจจะปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัว วันที่ สิบ ถึง สิบสอง เป็นช่วงวันที่คุณมีรายจ่ายเยอะมาก หรือคุณมีความกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องความรัก หรืออาจจะพักผ่อนน้อยก็เป็นไปได้ค่ะ ดูแล้วคุณไม่ค่อยมีความสุขสักเท่าไหร่ระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบห้า คุณจะต้องเหน็ดเหนื่อยเกี่ยวกับเรื่องการทำงาน และก็ต้องทุ่มเทกับมันให้มาก ถึงจะประสบความสำเร็จนะคะ ทางด้านสุขภาพก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัว หรือปวดตึงตามก้านคอ แขนไหล่บ่า ด้านการใช้รถใช้ถนนต้องใช้ด้วยความระมัดระวังด้วยนะคะ อย่าขับรถเร็วจนเกินไป สำหรับท่านที่ทำงานประจำช่วงนี้คุณจะได้รับมอบหมายงานจากผู้หลักผู้ใหญ่ หรือเป็นงานที่ยากหน่อยนะคะ คุณต้องทุ่มเทถึงจะประสบความสำเร็จค่ะสำหรับท่านใดที่ทำงานธุรกิจส่วนตัว ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณต้องทุ่มเทให้มากๆนะคะ จึงจะประสบความสำเร็จหรือต้องอดทน และก็บางครั้งอาจจะทำอะไรแล้วเนี่ยมันยังไม่คุ้มค่า แต่ขอให้คุณทำกันต่อไปนะคะ แล้วมันก็จะออกมาดีเองค่ะด้านความรักท่านที่มีครอบครัวแล้วเป็นช่วงเวลาที่ต้องหันมาเอาใจใส่ซึ่งกันและกันให้มากขึ้น หรือย้อนเวลากลับไปในวัยหนุ่มสาวก็ได้ค่ะ ปรับปรุงนิสัยบางอย่างให้ดีขึ้น ท่านใดที่เป็นโสดนะคะ ช่วงนี้มีโอกาสได้พบเจอคนที่ถูกใจ แต่ว่าต้องรอก่อนนะคะ เรียนรู้กันไปก่อน ดูดวงท่านที่เกิดราศีธนูระหว่างวันที่ เจ็ด ถึงวันที่ สิบห้า เดือนมีนาคม สองห้าหกหก ชาวราศีธนูถือว่าเป็นช่วงจังหวะดวงชะตาที่ดีมากพอสมควร ระหว่างวันที่ เจ็ด ถึงวันที่ เก้า คุณจะมีเกณฑ์เดินทางไกลและใกล้ ได้พบปะเพื่อนฝูงหรือแม้กระทั่งการเจรจาต่อรองซื้อขาย หรือเกี่ยวกับเรื่องการติดต่อลูกค้า เจรจาเรื่องสำคัญสำคัญ คุณมีโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จค่ะ โดยเฉพาะในวันที่ สิบ ถึงวันที่ สิบสอง คุณจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องการเจรจาเรื่องงานสำคัญรวมถึงเรื่องการเงินการทองด้วยเช่นกัน แต่ว่าในวันที่ สิบสามถึงสิบห้า เนี่ยต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องการใช้รถใช้ถนนหน่อยนะคะ รวมถึงการเจ็บเนื้อเจ็บตัวได้ง่ายค่ะ หากท่านใดที่เจ็บป่วยอยู่ก็มีโอกาสที่จะรักษาให้หายได้ให้ดีขึ้นได้ ด้านการเงินชาวราศีธนูก็มีเงินใช้จ่ายหมุนเวียนดีมากค่ะ ด้านความรักท่านที่มีครอบครัวแล้ว เป็นช่วงเวลาที่คู่ของคุณให้การสนับสนุนคุณดีมากเลย ให้เงินให้ทองให้ความช่วยเหลือสำหรับท่านที่เป็นโสดช่วงนี้ก็มีโอกาสได้พบเจอคนที่ถูกใจหรือทำความรู้จักกันได้มากขึ้น ด้านสุขภาพต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุ เจ็บเนื้อเจ็บตัว จากของมีคมหรือว่าการเดินเตะสะดุดนู่นนี่ รวมถึงการเจ็บป่วยตามเนื้อตามตัว ปวดกล้ามเนื้อหรือปวดฟัน